มาต่อกันเลยค่ะ พลังงานค่อนข้างแรงนะคะ ช่วงนี้เนาะถ้ามีใครนะคะ ที่รู้สึกอึดอัด ขัดใจนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่ารำคาญคนรอบข้างนะคะ จิตของเราอารมณ์ของเรามันค่อนข้างที่ว่าสวิงขึ้นสวิงลงเนาะแปรปรวนนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกแบบนี้ให้ คุณอย่าทิ้งการทำสมาธินะคะ อย่าทิ้งการเจริญสตินะคะ อย่าทิ้งการที่ต้องอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ ถ้าใครชอบฟังคลื่นเสียงก็ให้คุณฟังนะคะ ให้พยายามเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ให้จิตของเรามันสวิงมาก ไม่ให้อารมณ์ของเรามันสวิงมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า พลังงานที่เขาส่งลงมาให้ สั่นสะเทือนพวกเราอะค่ะ มันเป็นการเขย่าเนาะเขย่า มันเป็นพลังงาน frequency นั่นแหละนะคะ ที่เขาปล่อยลงมาแล้วก็ให้เขย่าพวกเราให้ตื่นนะคะ ใครที่ไม่ตื่นก็จะมีอาการนะเจ็บป่วย ไม่สบายเป็นไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัวหนาวหนาวร้อนร้อนใช่ไหมคะ ใครที่มีอาการแบบนี้แต่คุณไม่ยอมตื่นรู้อะ คุณก็จะแค่ป่วยเจ็บปวดทางกายนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร คุณก็คิดแค่ว่าเอ้ยโอ้โหป่วยอีกแล้วนะป่วยบ่อยมากเลยช่วงนี้เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น บางคนบางท่านนะคะ ถ้าคุณเข้าสู่เส้นทางแล้วอะคุณจะมีความรู้สึกว่า ไอ้พวกอาการเจ็บป่วยทางกายเนี่ย มันจะมากระตุ้นให้คุณ กลับเข้าสู่ภายใน ต่อให้คุณเป็นอะไรก็ตาม คุณจะรู้ตัวว่าโอเค ถ้าเป็นสิ่งนี้สิ่งนี้ มันไม่สบายตรงไหน ก็ค่อยๆแก้ไข ค่อยๆรักษามันไปตามอาการโดยที่คุณไม่ได้ไปทุกข์กับมันนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ตื่นอ่ะ คุณจะ ทุกข์กับอาการ ที่คุณเป็นนะคะนะคุณก็จะต้องวิ่ง ไปหาหมอด้วยความทุกข์นะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะ คุณก็จะมีความกลัว คุณก็จะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็น น้องมะไหมนะคะ มันจะเป็นอันนั้นอันนี้ยังไงทำไมหมอหาสาเหตุไม่เจอนะคะทำไม มันจะมีความวุ่นวายใจนะคะ มันจะไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรไม่วางใจนะมันอาจจะเป็นอันนั้นอันนี้นะจะระแวงนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็สงสัยในอาการที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคนที่ ตื่นรู้นะคะ คนที่ตื่นแล้วอะ เขาก็จะรักษาไปตามอาการนะคะ อะไรจะเกิดนะ เขาก็ ไปนะคะ ไปรักษาไปหาหมอ ไปเช็คไปอะไรตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะคะนะ เขาก็จะไม่มาทุกข์กับ อาการหรืออะไรก็ตามแต่ เขาให้ยาอะไรมาแล้วก็กินไปตามหมอสั่ง ถ้าหายแล้วก็เลิกกินก็แค่นั้น ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้อง มีอะไรถึงเป็นหนักแค่ไหนนะ ต่อให้เป็นน้องมะ ก็ เขาก็จะไม่มีความทุกข์ทางจิตเกิดขึ้น นะคะท่านเหล่านี้ก็จะไม่มีความ ไม่ได้ซีเรียสนะคะเรื่องความ ทุกข์ทางกายหรือโรคอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นอะ ท่านเหล่านี้ก็จะไม่ คือแล้วแต่มันจะเป็นไปก็รักษาไปตามอาการก็แค่นั้นเพราะว่าท่านเหล่านี้รู้จักการวางจิตแล้ว นะคะแต่ถ้าคนที่ยังอยู่ในโลกแห่งมิติที่3ยังกลัวอยู่นะคะกลัวจะเป็นอันนั้นกลัวจะเป็นอันนี้เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่นานใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่กับลูกไม่ได้อยู่กับสามีภรรยา อ้าวแล้วใครจะสานต่อกิจการใช่ไหมคะอ้าวแล้วบ้านแล้วใครจะดูแลต่องี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนที่ตื่นแล้วอ่ะ ใครจะดูต่อก็เรื่องของเขา <laughs> ใช่ไหมคะเขาไม่ได้มาวางจิตอยู่บนของข้าวของที่อยู่บนโลกนี้อ่ะ คือมันต่างกันตรงนี้ ความสุขมันต่างกันนะคะสุขจากการไม่ยึดนี่แหละนะถ้าเรา ยังยึดอยู่อ่ะยึดทุกสิ่งทุกอย่างอ้าวอันนั้นก็ของฉันอันนี้ก็ของฉันของฉันทุกอย่างเลยนะโอ้ยมันหนักไปละใช่ไหมคะ แบกไปสิใช่ไหม พอถึงวันวาระสุดท้ายอะ เอาไปด้วยก็ไม่ได้อันนี้มันเนาะใครก็ได้ยินคำนี้พวกเราได้ยินกันมานานแล้วนะคะแต่การที่จะวางจิตให้มันถูกต้องถูกที่ถูกทางจริงๆก่อนที่คุณจะตุยแต่ก่อนที่จะสิ้นลมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าคุณไม่ฝึกนะคะคุณอย่าหวังนะว่าจะได้ไปดีนะอันนี้ไม่ได้มาแบบว่า พูดให้กลัวหรืออะไรนะมันคือเรื่องจริงนะคะที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เคยพูดไว้ว่า มวย <laughs> ไม่ได้ซ้อมนะคะมันก็เหมือนกับว่าเราไม่เคยเอาจิตไปไว้กับบุญกุศลไม่เคยเอาจิตไปไว้กับความสงบ ไม่เคยเอาจิตไปไว้กับ ความคุณงามความดีที่เราเคยสร้างมา แล้วจิตของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไหลไปทางไหนคะถ้าเราไม่ฝึกก็ไหลลงสู่ที่ต่ำ มันก็พาเราไปนินทากาเลมันก็พาเราไปเม้ามอยเรื่องชาวบ้านมันก็พาเราไปติคนนั้นว่าคนนี้นะคะคนอื่นเสียหมดนะ ตัวเองดีอยู่คนเดียวใช่ไหม เยอะนะคะ <laughs> ถ้าไม่หันมาดูมันไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆนะเพราะตามหลักมนุษย์ของ การเป็นมนุษย์อะค่ะ มันจะเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วนะตามหลักธรรมดาธรรมดาเลยเข้าข้างตัวเองนะมันไม่มีหรอกนะคะ <laughs> ที่จะมาไม่เข้าข้างตัวเองการที่เราจะเห็นไปตามความเป็นจริงได้เราจะต้องมาฝึกเราจะต้องมาฝึก ให้ เห็นความเป็นกลางนะคะให้เข้าถึงความเป็นกลางแล้วก็ไม่เข้าข้างแม้แต่ตัวเองนะไม่เข้าข้างใครไม่เข้าข้างแม้แต่ตัวเองอะ ไม่ลำเอียงอะครูบาอาจารย์ท่านก็พูดไม่ลำเอียงเพราะ รักเนาะไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะโง่เขลานะไม่ลำเอียงเพราะงมงาย เนี่ย มันจริงมากๆเลยอะคำที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก แต่ถ้าคนที่ยังเข้าไม่ถึงยังไงก็พิจารณาไม่ได้นะคะยังไงก็จะไม่มีวันเข้าใจว่ามันคืออะไรอะฟังไปก็ไม่เข้าใจ แต่ถ้าคนที่ฟังแล้วเฮ้ยมันเริ่มแบบ เฮ้ยมันมีอะไรอะ มันอยากฟังยายคนนี้มานั่งพูดอะไรเนี่ยใช่ไหมคะเปิดใจฟัง เปิดใจอยากรู้ว่า พูดอะไรใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมว่าคลื่นจูนกันแล้วนะ <laughs> synchronize แล้วนะคะ synchronicity แล้วนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ในระดับเดียวกันนะคะหรือมันเป็นข้อความที่คุณควรจะต้องได้รับรู้ คลิปของอุ้มก็จะส่งไปหาคุณนะคะ ต่อให้คุณไม่อยากฟังก็ตามนะ มันจะเด้งอยู่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปเด้งอยู่หน้าฟีดของคุณนะคะเด้งอยู่ทำให้คุณสงสัยว่า ไหนลองฟังสักหน่อยสิยายคนนี้นะใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่า มันรบกวนหน้าฟีดคุณเหลือเกินเนี่ยจนคุณต้องกดเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องได้รับรู้นะคะเบื้องบนท่านก็ เหมือนกำหนดไว้แล้วแหละนะว่าคุณจะต้องได้รับข้อความนี้ มันเป็น ข้อความที่คุณอาจจะสงสัย อาจจะ มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะจะมีใครสักคน ที่นำข้อความบางสิ่งบางอย่างมาบอกเรา สักทีสิ่งที่คุณลังเลสงสัยสิ่งที่คุณ มีความรู้สึกว่าอยากได้คำตอบอยากได้รับคำตอบจากอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในจิตในใจของคุณอะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคลิปบางอย่าง มันก็เด้งขึ้นมาหาคุณนะคะอาจจะไม่ต้องเป็นคลิปของอุ้มนะอาจจะเป็นคลิปของคนอื่นหรืออะไรเงี้ยก็สามารถ มันทำให้คุณแบบเฮ้ย ฉุกคิดหรือเก็ตหรือได้รับคำตอบบางอย่างนี่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณจะต้องได้รับสิ่งนี้แล้วครูบาอาจารย์ของคุณอะ ท่านก็ส่งข้อความให้คุณเสมอๆนะคะมันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงเนาะแต่ไม่รู้คลิปมันจะตัดไปก่อนไหมนะคะ อยากจะเล่าเนาะเดี๋ยวเอาไว้เล่าอีกคลิปถัดไปดีกว่านะคะ เอาจริงๆนะทุกอย่างเนาะมันก็นี่แหละมันจะเป็นการ synchronize นะคะมันจะดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกันนะคะ ให้มาเจอกัน ถ้าเป็นคำ เขาเรียกคำอะไรสุภาษิตเหรอสมัยก่อน <laughs> ฝนตกขี้หมูไหลแต่นี่มันเป็นไปในทางลบใช่ไหม <laughs> ฝนตกขี้หมูไหลอย่างเงี้ยมัน ก็เป็นคล้ายๆกันตรงที่ว่า อันนั้นมันหมายความว่าคนที่เขาทำไม่ดีเหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะดึงดูดไปทำในเรื่องเดียวกันสิ่งเดียวกันอันนี้ก็คือเหมือนกันค่ะถ้าคนที่เขายกระดับจิตขึ้นมาสูงๆแล้วอะค่ะทำในสิ่งเดียวกันนะคะสร้างคุณงามความดีมีความ ใสบริสุทธิ์นะในจิตในใจในพลังงานของเขาเริ่มยกระดับมากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็จะจูนหากันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะหลายๆคลิปนะคะ พูดอีกก็คงไม่เป็นไรเนาะบางคนบางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะในการสื่อสารของอุ้มนะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรนะคะ ท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ เดี๋ยวจะ มาพูดมาเล่า มาเมาส์มอยนะคะ ให้การ พูดเรื่องพลังงานเรื่องคุณงามความดีมันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆนะคะ